พี่บอสคะ
หืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยหนูทำงานวันเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้น หนูขอเลี้ยงข้าวพี่เป็นการตอบแทนได้ไหมคะ
ขอบใจมากนะแต่ว่าพี่คงกินข้าวกับหนูไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่ต้องกลับไปกินกับแฟนนะ
อ๋อ
อ่ะที่รัก มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็สักพักหนึ่งแล้วอะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้คือใครเหรอ เขาอุตส่าห์จะไปเลี้ยงข้าวทำไมไม่ไปล่ะ
เขาชื่อนัตตี้เป็นพนักงานใหม่อ่ะแล้วที่เขาจะเลี้ยงข้าวก็เพราะว่าพี่ช่วยงานเขาเฉยๆ นี่ หนูอย่าคิดมากสิพี่คือเขาแค่น้องสาวแค่นั้นแหละ
โอเค งั้นช่วยรักษาระยะห่างไว้ให้ดีๆด้วยล่ะ ไม่งั้นพี่เจอหนูแน่
โอเคค่ะ หนูวางใจเถอะนะพี่เป็นแฟนที่โคตรดีที่สุดในโลกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อืม
ไป
แรกๆ ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจพนักงานใหม่ที่ชื่อนัตตี้คนนี้เท่าไหร่หรอก แต่พอเวลาผ่านไป
ที่รัก ของที่หนูฝากซื้อมาแล้วจ้า
ไหนดูสิ พี่บอส พี่ซื้อส้มโอมาด้วยเหรอ ปกติพี่ไม่กินส้มโอนี่
อ๋อเมื่อวานนัตตี้ซื้อไปฝากที่บริษัทพี่ลองชิมดูมันก็อร่อยดีเหมือนกันน่ะแล้ววันนี้ก็ไปเจอร้านส้มโอด้วยนะก็เลยซื้อมาให้หนูชิมเนี่ยลองชิมดูสิ เดี๋ยวไปช่วยนะ
พี่บอสเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ และทุกการเปลี่ยนแปลง มักจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ชื่อนัตตี้ตลอด
พี่บอส หนูจำได้ว่าพี่อ่ะไม่ค่อยชอบใช้สติกเกอร์พวกนี้ พี่บอกว่ามันดูปัญญาอ่อนไปไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้พี่ก็ว่ามันน่ารักดีนะ
มีสาวที่ไหนส่งมาให้หรือเปล่านะ
คือวันนี้นัตตี้ส่งมาให้พี่อ่ะพี่ว่าน่ารักดีก็เลยลองบันทึกมาใช้ดู
นัตตี้อีกแล้วเหรอ ทำไมหนูรู้สึกว่าช่วงนี้พี่กับนัตตี้เนี่ยมันชักจะยังไงยังไงกันแล้วอ่ะ
อะไรกันพี่กับนัตตี้ไม่ได้คิดอะไรกันเลยนะในแชทก็มีแต่เรื่องงานนี่ ถ้าหนูไม่เชื่อดูสิ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ได้ ครั้งเนี้ยหนูจะปล่อยพี่ไปก่อน แล้วครั้งหน้าพี่ก็ช่วยรักษาระยะห่างไว้ด้วย ขอโทษที่มาช้านะทุกคน
ไม่เป็นไรเลยแก เฮ้ยตั๊กอันนั้นสร้อยเส้นใหม่เหรออุ้ยสวยอ่ะ
ใช่ พี่บอสเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอะ
เฮ้ย
สวยจังเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะพี่บอสหนูบอกแล้วว่าสร้อยที่หนูเลือกเนี่ยจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอน
อะไรนะ สร้อยเส้นนี้นัตตี้เป็นคนเลือกให้เหรอ
ก็ พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องสร้อยไงไม่รู้ว่าไหนเหมาะกับผู้หญิงหรือเปล่ากลัวซื้อมาแล้วหนูไม่ชอบอะพี่ก็เลยวานนัตตี้ช่วยเลือกให้
วันหลังถ้าพี่ไม่รู้ว่าหนูจะชอบหรือไม่ชอบอ่ะพี่ก็มาถามหนูตรงๆสิไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขาเลือกให้แบบนี้หรอก
โอเคค่ะพี่เข้าใจแล้ว ไม่งอนนะเดี๋ยวพี่ตักข้าวให้ นี่ ของโปรดหนูเลยไม่ใช่เหรอข้าวหมูย่างอ่ะ
พี่บอสพี่เห็นลิฟต์ของหนูที่อยู่ตรงนี้ไหมมันหายไปไหนเนี่ย
คือวันนั้นนัตตี้รีบไปพบลูกค้าพี่ก็เลยอาสาไปส่งไงแล้วเห็นนัตตี้หน้าโทรมๆพี่ก็เลยให้ยืมลิฟต์หนูไปก่อนตอนนี้ไม่เอามาคืนเลย
พี่บอสพี่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอะหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะแต่พี่จะมาเอาของใช้ส่วนตัวของหนูไปให้คนอื่นใช้แบบนี้ได้ยังไงอะ
ก็วันนั้นนัตตี้รีบเนี่ยแล้วพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยพี่ก็เลยให้ยืมไปอ่ะ
ไหนพี่บอกว่าพี่จะรักษาระยะห่างจากเธอไง
ตาก พี่ขอโทษนะพี่สาบานเลยต่อไปนี้จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอน นะยกโทษให้พี่นะ
ฉันเองก็หลงเชื่อไปว่า พี่บอสจะจำและไม่ทำเรื่องแบบนี้อีก
พี่บอสวันนี้พี่รีบกลับบ้านนะหนูอ่ะเตรียมเค้กไว้ฉลองวันเกิดพี่แล้ว
แต่ว่าวันนี้พี่งานยังไม่เสร็จเลยอาจจะกลับดึกหน่อยนะ เดี๋ยวยังไงพี่จะรีบกลับแล้วกัน
อะไรเนี่ยวันเกิดพี่ทั้งทีอ่ะพี่ยังจะทำโอทีอีกเหรอ
ตักฟังพี่นะงานคือเงินเงินคืองานที่พี่ทำงานหนักขนาดนี้เพราะอยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นไงคะ
ก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูรอพี่มาเป่าเทียนนะ
ได้จ้ะแต่พี่รีบกลับไปค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่บอส
ขอบคุณนะนัตตี้ โอ้โหเค้กสวยจังเลย เฮ้ยตัก ที่รักคือมันไม่ใช่ที่หนูเห็นนะนัตตี้แค่อยากเลี้ยงฉลองให้พี่เฉยๆอะ
นี่พี่กล้าโกหกหนูเพื่อที่จะมาฉลองวันเกิดกับเธอแค่สองคนเนี่ยนะ ไหนพี่เคยสาบานกับหนูว่าพี่จะรักษาระยะห่างกับเธอไว้ไง
แต่นัตตี้มันดื้อดึงไงอยากจะเลี้ยงพี่ให้ได้พี่ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงด้วยแล้วพี่จะบอกก่อนเลยนะพี่ไม่มีอะไรเกินเลยแล้วก็ไม่ได้ล้ำเส้นอะไรแน่นอนอ่ะ
หนูไม่รู้หรอกนะว่าพี่จะได้ไปล้ำเส้นหรือว่าอะไรไหมอะแต่ว่าตอนเนี้ยเธอได้ล้ำเส้นขีดความอดทนของหนู พี่เลือกที่จะปฏิเสธได้แต่พี่ก็ไม่ทำ ก็เพราะว่าตอนเนี้ยพี่กำลังมีความสุขอยู่ไงพี่กำลังมีความสุขที่มีผู้หญิงคนอื่นยืนอยู่ข้างๆพี่แบบเนี้ย
คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะตั๊ก
ในเมื่อพี่มีเค้กแล้วอะ งั้นเค้กก้อนเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องมี
ตั๊กฟังพี่อธิบายก่อนนะมันไม่ใช่อย่างที่หนูเห็นจริงๆ
ในเมื่อพี่ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ พี่ปฏิเสธใครไม่เป็น งั้นเดี๋ยวหนูจะช่วยสอนพี่เองนะ พี่อยากให้หนูฟังที่พี่อธิบายใช่ไหม ไม่อะ หนูฟังมามากพอแล้ว เราเลิกกันเถอะ แล้วก็ไม่ต้องตามมาด้วยนะ ของใช้ที่มันเป็นสาธารณะมันน่าขยะแขยง
ผิดครั้งแรกคือพลาด ผิดครั้งที่สองคือตั้งใจ ผิดครั้งต่อไป คือสันดาน